โยฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะผมที่แวะเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมฮาเลมแห่งปีนะครับก็สำหรับวันนี้นะผมก็จะมาสุ่มตัวละครมาใหม่นะแต่ก็เดี๋ยวก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะไปสุ่มเรามาคุยกันเออเรื่องนี้กันก่อนดีกว่านะคือเอออีเวนท์ที่แล้วนะครับผมเป็นอีเวนต์ rerun นะครับผมเป็นเอ่ออีเวนต์ rerun ของนารินอะถ้าผมจำไม่ผิดนะคือก็มี ไอ ดี หลายๆคนนะผมก็โดนแบนนะครับเพราะว่าไปใส่โค้ดก็ที่มันบั๊กนะครับผมก็น่าจะโดนไปหลายวันอยู่นะครับผมก็ที่มันยังไม่อัพมาผมก็ก็ว่าดีแล้วล่ะถ้าอัพมา อัพตัวละครมาตอนที่เราโดนแบนก็โอ้โหสวยนะครับผม <laughs> นะมาเรามาสุ่มกันดีกว่านะครับก็ สำหรับตัวใหม่นี่ผมน้องซินทิล่านะผมก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ passive skill นี่คือก็พุ่งตัวเข้าไปเตะนะ ultimate skill ก็ ก็เตะเหมือนกันฮะแต่แรงกว่า <laughs> ก็มีแค่นี้แหละครับ <laughs> จะสุ่มดีไหมเนี่ยคือแบบมันก็ไม่ได้เก่งนะก็แค่พุ่งไปเตะป่ะ ulti ก็เตะก็เตะเหมือนกันนะแต่แรงกว่าเดิม ว่าจะคุ้มไหมวะ <laughs> เอาแล้วก็เป็นว่าเอามาสุ่มให้ทุกคนได้ดูกันดีกว่านะครับก็กดไปครับ อันนี้ คือ มันก็ประจำช่องเรานะคือเออกดครั้งแรกคือกล่องขาวออกนะก็มาลองดูกันดีกว่านะครับ เปิดมาแอด โอ้โหห้าสิบห้าสิบไป จี เอ็ม เตรียมรอฮึบพับโอ้โห โอ้โหเลย โอ้โห ก็ <laughs> เค็มอยู่นะก็ไม่รู้ว่างบ สองหมื่นสี่พัน นี่คือแบบจะปิดได้ไหมนะโอเค อีกกล่องยี่สิบกล่องเข้าไปแล้วครับโอเคเปิดมาสติ๊กเกอร์โอ้โหไม่มี เอ่อ เขียนว่าอะไรดี เซ็นๆมั่วๆไปก่อนแล้วกัน ป๊าบโอ้โห โห จะลุ้นทีละสิบหรือลุ้นหรือจะลุ้นทีละกล่องดีฮะ เดี๋ยวผมว่าผมไปใช้สูตรดีกว่าไอ้ไอ้แบบนี้คือไม่ได้แน่ คือตอนนี้ผมก็เรียกผมทีมที่ผมใช้อยู่แบบโง่ๆเลยตอนนี้ ก็เออ เปลี่ยนเอ่อเทพเทพบล็อกมานี่เอ่อ อืม เอ๊ะน้องเมดน้องเมดใส่แต่เป็นน้องเมดต่อดีกว่านะ เออแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมเออน้องเมดนี่อยู่นี่ นี่ใส่ไป
私に任せて。みんな下がってろよ。
<laughs> แล้วก็เป็น น้องเสือแล้วกันอ่าโอเค มา กล่องที่สามสิบจัดไปฮึบ ฮึบฮึบโอ้โห ฮึบโอ้ ไม่ต่างจาก <laughs> กล่องที่แล้วเลยอะไรกันครับเนี่ย โอ้ ไอรอบนี้สองหมื่นเพชรจะไม่ได้จริงดิ ไม่ได้จริงดิ สองหมื่นเพชรเลยนะ สองหมื่นสี่เลยนะโอ้โหกดไปเหลืออยู่หมื่นหกละคลิปก็ไม่น่าจะถึงสิบนาที ออก ซื้อสักทีเหอะมันต้องแบบนี้ดิวะ เออ เออนี่ มาจัดมากี่กล่อง โอ้โหกล่องสองฮะ ค่อยๆครับผม วัน เดือน ปี เอ้ย อืม ไม่คำจะพูดเลยไม่คำจะพูดเลย หมดเลย หมดเลยครับ โอ้โห จุก ดอกนี้ จุกจุกจัดจัด เคลียร์แล้วครับเคลียร์แล้วครับเคลียร์แล้วครับจังหวะนี้โอ้โหแล้วอยู่หมื่นสามสุ่มได้ไม่กี่ที คุณผู้ชมว่ามันจะออกไปฮะ คือน้องซิทิล่านี่คือในความคิดผมมันก็ไม่ได้เก่งอยู่แล้วนะ คือแบบก็แค่เตะเตะไปอันติก็พุ่งไปเตะแค่แรงกว่าเดิม เอาดีไหมเนี่ยโอเคนี่ก็ที่ไหนละก็เอาให้สุดทางเลยแล้วกันนะ เผื่อใคร เผื่อใครแบบจะเอาไปสุ่มตามผมนะ โอ้ไม่ออกเลยอะไรกันครับเนี่ย ฮึบ อือหือ โอ้โห โอ้โหเลยครับ อะไรกันครับเนี่ย ไม่ออกเลย อืม คิดหนักแล้วครับ <laughs> ถึงหมื่นกล่อง ขอเถอะลุ้นอีกสักครั้งสติกเกอร์ต้องออกออกมาเป้าเอ้ยเอาว่ะคุณผู้ชม ขอ ดีดี นะ สองกล่องสองกล่องโอ้โหกล่องสุดท้ายเว้ยคุณผู้ชม กล่องสุดท้าย โอเค มากล่องสุดท้ายเราเรามารอลุ้นกันดีกว่านะ คือแบบถ้าออกอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ดีนะคือเราจะไปสุ่มอาวุธต่อกันเลยนะครับ โอเคตั้งสติอะ บุญที่ ผมเคยทำมาอันน้อยนิดกล่องต่อไปนี้ต้องออกลึกกว่านี้ลึกกว่านี้โอ้โหสโลมาแล้วครับคุณผู้ชมเอ้ยต้องออกแล้ว ออกเดี๋ยววะ จัดมาเพื่อนจัดมาจัดมา ไอ้ ต้องแบบนี้สิวะน้องซิทิล่าโอ้ ก็ได้แล้วอ่ะครับ อืม <laughs> โอเคน้องซินธิล่าในที่สุดก็มาอยู่ในมือของผมแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็เป็นอุปกรณ์นะครับผม โอ้โห เป็นกรงเล็บเท่ๆเลย <laughs> มา เรามาสุ่มกันดีกว่านะ ป๊าบเขาให้อุปกรณ์กล่องแรกต้องออกเหอะสติกเกอร์ โอ้โห ไม่มี ปาดไปเลยครับแบบนี้ คือสุ่มอุปกรณ์นี่คือแบบเกลืออยู่แล้วนะ โอเค มาอีกสักกล่อง สติกเกอร์ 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 ไม่มี สีขาวออก โอ้ แห้งครับ <laughs> ยิ้มแห้ง <laughs> โอ้ยยิ้มแห้งแล้วครับ จังหวะนี้ โอ้โห สองพันเจ็ด กล่องสุดท้าย ออกเถอะครับ ออกเถอะครับ เรียบร้อยอะ ปาล์ม <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยครับ โอเค รับไปก่อน โอเคครับ ก็ถือว่าได้ตัวมาก็ เออ ก็คุ้มอยู่ โอ้โห นี่ น้องซินทิล่า โอ้โห ก็สวยอยู่เหมือนกันฮะ ก็เก็บไว้เป็นคอลเลกชัน คือเนี่ย คือเห็นที่แบบผมมีตัวละครสามดาวเยอะ คือผมแทบไม่ได้อัพเลยนะครับคุณผู้ชมนะ คือผมไม่ค่อยว่างเล่นนะ เอาจริงๆ คือตอนนี้ผมก็เล่นหลายเกมอะ มา เรามาแลกของ เรามาแลกของกันดีกว่านะ เออ นี่ อืม เอาไงดีคุณผู้ชม เราจะมาแลกตัวอะไรดี ตัวละครเหรอ ที่จำเป็นต้องใช้ก็เป็นน่าจะมีของนอสเซียนะครับผม คือแบบตัวเมตาหลักเลย คือเราต้องใช้ แต่ติดที่ผมไม่มีอุปกรณ์อะดี ฮะ โอ้ท่านน้อง งั้นก็น้องโรลี่คนนี้ก็ตัดทิ้งไปเลยครับ เออ ถ้าเป็น ตัวอื่นล่ะ ก็ไม่ค่อยมีตัวอะไรแบบน่าสนใจนะ เออ งั้นผมก็ต้อง เออ เพื่อความอวยนะครับผม อุ๊ย มือลั่น มือลั่นจริงๆ <laughs> โอเค ก็แลกอุปกรณ์ของกาเบรียลมาแล้วกันนะครับ ก็นี่ใส่ให้น้องเลยละกัน เอ่อ อยู่ไหนนะ จัดไปก็ ไม่อวยเลยนะ <laughs> ไม่อวยเลยนะครับ มาถึงปั๊บใส่ อัพนี่สุดไปเลยนั่นแหละ จัดไป น นี่นี่ โอเคเจ็ดสิบแปดเต็ม งั้นผมก็จะจัดทีมเอ่อเป็น อืม
私は君たちを置いて倒れたりしない。
อืม ตามจริงผมก็อยากแลกอาวุธของเอ่อ ของไนท์ในอนาคตนะแต่ก็ <laughs> เซตนี้ดีกว่าครับผมมันมันดีต่อใจคือเราไม่เน้น meta นะคือเราแบบเน้นความน่ารักพอนะ โอเคก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ผมนะครับผมถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันโดยนะผมจะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆและสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวกราบลากันไปก่อนนะผมก็ซิเกน เจอกันใหม่ครับผม